คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตรก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 2 บวกด้วยแถวที่ 5 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักสิบล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 2 พฤษภาคมปี 65 5 บวก 4 เป็น 9 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 3 เป็น 16 16 บวก 3 เป็น 19 ก็จะได้เลขดับ 9 เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ออก 06 9 ไม่ตรงกับ 0 ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 0 0 3 ไม่ตรงกับ 0 นะครับ ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง งวดที่ 1 พฤศจิกายนปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 ตุลาคมปี 67 8 บวก 6 เป็น 14 14 บวก 6 เป็น 20 20 บวก 5 เป็น 25 25 บวก 5 เป็น 30 ก็จะได้เลขดับ 0 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไป เป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 11 บวกด้วยแถวที่ 15 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 19 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลัก10ล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 2 พฤษภาคมปี 65 4 บวก 2 เป็น 6 6 บวก 8 เป็น 14 14 บวก 8 เป็น 22 22 บวก 0 เป็น 22 ก็จะได้เลขดับ 2 เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ออก 06 2 ไม่ตรงกับ 0 ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา ก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 0 0 9 ไม่ตรงกับ 0 ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง งวดที่ 1 พฤศจิกายนปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 16 ตุลาคมปี 67 9 บวก 6 เป็น 15 15 บวก 8 เป็น 23 23 บวก 8 เป็น 31 31 บวก 0 เป็น 31 ก็จะได้เลขดับ 1 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกิน 7 ที่นั่ง หรือรถ SUV หรือกระบะ 4 ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรย1นะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย 645 บาท 21 สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัทไอแคร์470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตู รหัสรย3ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา 967 บาท 28 สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับสำหรับ iCare ก็ 710 บาท ซึ่งลดไป 250 บาท อย่างกรณีบริษัท iCare 470 อันนี้ลดไป 170 นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีก 5 บริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพ 2 ประตูนะครับ รถกระบะ 2 ประตูนะครับ ปกติราคา 1,182 บาท 35 สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท iCare ก็ลดเหลือ 840 บาท ก็เหลือ 300 ลดไป 300 กว่าบาทนะครับ แล้วก็อีก 5 บริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ลูกเพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง 30 บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน 7 วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ @619hlvru นะครับ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0922739598 อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาตประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 6 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 13 และบวกด้วยแถวที่ 14 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่
ก็จะได้เลขดับ ปักหลัก10ล่าง มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ 2 พฤษภาคมปี 65 2บวก2เป็น 4 4บวก4เป็น 8 8บวก5เป็น 13 13บวก1เป็น 14 ก็จะได้เลขดับ 4 เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดที่ 16 พฤษภาคมปี 65 ออก 06 4 ไม่ตรงกับ 0 ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวล่าง 0 0 6 ไม่ตรงกับ 0 ดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10ล่าง งวดที่ 1 พฤศจิกายนปี 67 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ 2บวก2เป็น 4 4บวก9เป็น 13 13บวก6เป็น 19 19บวก4เป็น 23 ก็จะได้เลขดับ 3 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง
ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ